สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ชุมชนคนรักเครื่องประดับมือสองงานเก่างานโบราณนะครับ กับต้นและนิก และการอัปเดตสินค้าสวยๆแบบนี้ประจำวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้นขอย้ำอีกที พี่ๆกดติดตามช่อง YouTube แล้วหรือยังครับ ถ้ายังนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับ มุมขวาล่างนะครับ จะมีคำว่าติดตามที่ต้นวงแหวนไว้เป็นสีเขียวๆนี้นะครับพี่ๆกดติดตามไปได้เลยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าที่อัปเดตในทุกวันนะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวต้นจะพาไปชมของสวยๆ แล้วก็น่าซื้อประจำวันนี้กันนะครับ แหวนเพชรมาคีเรือนฉลุลายนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำขาวน้ำหนักรวม เจ็ดจุดเก้าสี่ กรัม เพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก กะรัตนะครับแบ่งเป็นเพชรยอด หนึ่ง เม็ด ยี่สิบ ตังค์ เพชรประดับนะครับ สอง เม็ดรวม สิบ ตังค์ แล้วก็เพชรประดับย่อยนะครับ อีก สี่สิบสอง เม็ดรวม เก้าสิบหก ตังค์ หน้ากว้างแหวน สองจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนะครับ ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายนะครับ สุดคุ้มเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ดีงามมากๆเลยสำหรับแหวนมาคีวงนี้นะครับ ตัวเพชรที่ประดับนะครับ เห็นเป็นเม็ดครับ แล้วก็ขาววิ่งไฟข้างในสะอาดใช้ได้มีตำหนิน้อยมากๆเลย โดยรวมเพชรสวยเปล่งประกายแบบนี้เลยนะครับ แหวนมาคีแบบนี้นะครับ ใส่ติดนิ้วแล้วช่วยปรับนะครับ ภาพของนิ้วให้ดูเรียวงามแล้วก็น่ามองมากๆเลย ชิ้นงานนะครับมีความละเอียด พี่ๆนะครับดูที่ก้นแหวนนะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยจริงๆ แล้วก็ก้านแหวนเนี่ยหนาไม่บางเลย เห็นไหมครับ เรามาดูที่ด้านข้างนะครับ เพชรยังเปล่งประกายเลย แม้เป็นเพชรเล็กๆ ก็สวยงามเปล่งประกาย ชิ้นงานดีๆแบบนี้นะครับ พี่ๆสามารถที่จะใช้บ่อยได้ในชีวิตประจำวัน ทรงแหวนแบบนี้ไม่เกี่ยวเสื้อผ้าครับ ใส่สบายนิ้วแน่นอนสำหรับแหวนเพชรฉลุลายเรือนมาคีวงนี้ กดจองมาได้เลยนะครับ จี้เพชรลูกโลกเรือนทองลงยานะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงยาน้ำหนักรวม เก้าจุดสองหนึ่ง กรัมครับ ประดับด้วยเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับ สิบแปด เม็ด วัดหน้าเพชรได้ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ กะรัตนะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง คูณ สามจุดสอง เซนติเมตร ใกล้เคียงกับเหรียญสิบนะครับ ราคาขายส่งต่อ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สาวกเพชรลูกโลกนะครับ รีบกดจองมาได้เลย ต้นบอกเลยว่าชิ้นนี้งานสวยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลย ได้เพชรลูกโลกเม็ดใหญ่ประกายวิบวับแบบนี้นะครับ เป็นแบบไม่รองซับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ ชิ้นงานเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ งานฝังเรียบร้อยแล้วก็ห่วงแขวนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ จุดเด่นนะครับ แล้วก็ความพิเศษเนี่ย พี่ๆดูที่ด้านล่างครับ เขาจะมีเหมือนเป็นห่วงเนี่ย พี่ๆสามารถที่จะทำเป็นตุ้งติ้งได้ครับ ถ้ามีตุ้งติ้งอันเล็กๆก็นำมาแขวนได้เลยเพิ่มความเก๋ไปอีก ชิ้นงานสวยแบบนี้ใส่ได้บ่อยๆแน่นอน กดจองกด ซี เอฟ มาเลยนะครับ แหวนเพชรชูเรือนพุ่มดอกไม้งานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม สี่จุดแปดสาม กรัมครับ เพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ตังค์แบ่งเป็น เพชรเกสรเม็ดยอด หนึ่ง เม็ด ยี่สิบห้า ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับ อีก สามสิบสี่ เม็ดรวม สี่สิบแปด ตังค์หน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยราคาถูก น่าซื้อจริงๆ พี่ๆดูความสวยงามของตัวเรือนนะครับ เป็นพุ่มแบบนี้นะครับ ซ้อนกันเป็นกลีบเป็นพุ่มดอกไม้แบบนี้ละเอียดแล้วก็งานสวยจริงๆ ตัวเพชรนะครับที่ประดับเม็ดยอดเนี่ยขาววิ่งไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ครับ ส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับก็วิ่งไฟไม่บอดครับ งานสวยนะครับ เป็นแหวนเพชรงานเก่าเรือนชูแบบงานเก่าแท้ๆเลย เห็นไหมครับ สวยเพชรเป็นประกายแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยเรือนชูถ้าพี่ๆนะครับ ชอบแหวนงานเก่าสะสมแหวนเพชรงานเก่าวงนี้นะครับ น่าซื้อจริงๆ ราคาถูกมากๆ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นพุ่มสวย กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยครับ ชิ้นงานสวยจับใจ แหวนซิทินประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดห้าหก กรัมครับ ประดับด้วยซิทรินนะครับ เจียระไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่สวยมากๆเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สี่สิบ เม็ด รวม หกสิบหก ตังค์ หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายนะครับ ถูกมากเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานจิวเวลรี่นะครับ ที่มีดีไซน์สวยเก๋แปลกตานะครับ ดูที่ชิ้นงานนะครับ ดีไซน์นะครับ ก้านแหวนนะครับ ก้นแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะนำซิทรินนะครับ เม็ดใหญ่เลยเจียระไนเหลี่ยมสีเหลืองเล่นไฟวิบวับนะครับ แล้วก็จะทำเป็นเรือนเพชรนะครับ ขึ้นเป็นวงแหวนแล้วก็คาดที่ตัว ซีทินเกาะซีทินไว้เก๋มากๆเลยสำหรับแหวนแบบนี้นะครับ เป็นงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์ ตัวเพชรนะครับ ขาววิ่งไฟข้างในสะอาดใช้ได้ครับ เห็นไหมครับ ดีไซน์ดีจริงๆ แหวนแบบนี้ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ พลอยซิทรินนะครับ เป็นพลอยที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในต่างประเทศ เป็นพลอยแห่งความหวังแล้วก็ความสำเร็จครับ ชิ้นงานสวย กดจอง กด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ ต่างหูผีเสื้อเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวน้ำหนักรวม ห้าจุดหกห้า กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด เก้าสิบหก เม็ด รวม ห้าสิบเก้า ตังหน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง สองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขนาดใกล้เคียงกับเหรียญบาทนะครับ ชิ้นงานสวยน่ารักแล้วก็ลงตัวมากๆเลยกับตัวเรือนผีเสื้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆดูนะครับ เมื่อขึ้นกับหูแล้ว เห็นไหมครับ สวยแล้วก็น่ามองที่สำคัญใส่เต็มหูนะครับ ขนาดไม่ใหญ่เวอร์จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป กำลังดีมากๆเลยครับสำหรับต่างหูผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อกำลังโบยบิน เห็นความเงาของตัวเพชรไหมครับ ถึงจะเป็นเพชรเม็ดเล็กๆนะครับ แต่ก็เล่นไฟวิบวับ แล้วก็เน้นงานฝังที่ละเอียด เป็นงานดีไซน์ที่ดูน่ารัก ดูหวาน แล้วก็ดู น่าซื้อมากๆเลย ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ ก้านนะครับ แล้วก็ตัวแป้นเนี่ยหนาแข็งแรง แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ สวยหวานแบบนี้ น่าซื้อแบบนี้ กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ ต่างหูตุ้งติ้งระยะสามสีงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบจุดสองเจ็ด กรัมครับ ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับความยาวนะครับ ตั้งแต่ด้านบนนะครับ จนมาถึงตุ้งติ้งล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เห็นไหมครับว่าขึ้นหูเราแล้วกำลังดีแล้วก็สวยน่ามองจริงๆครับต่างหูระยะตุ้งติ้งนะครับ คู่นี้นะครับ จุดเด่นนะครับอยู่ที่งานฝังที่ละเอียดแล้วก็ตัวตุ้งติ้งสวยหวานมากๆเลย เขาจะทำเป็นยอดฉัตรดอกพิกุลแล้วก็เม็ดยอดเนี่ยประดับด้วยทับทิมนะครับ พลิกมาดูที่ด้านหลังครับ งานทองก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ ตัวฉัตรแน่นนะฮะ แล้วก็ไม่แตกร่อน งานดีๆแบบนี้นะครับ นานๆได้มาทีต่างหูคู่นี้นะครับ พี่ๆสามารถที่จะใส่ได้บ่อย ใส่ทำงานนะครับ หรือว่าใส่กับชุดไทยหรือชุดผ้าลูกไม้นะครับ ก็ดูดีมากๆเลย ใส่ได้ทุกวัยบอกเลยนะครับ ทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยรุ่นมากๆ ยังไงก็ใส่สวยกดจองมาเลยนะครับ แหวนบุษราคัมหัวใจประดับเพชรสีฟ้านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดศูนย์เจ็ด กรัมครับ เม็ดยอดนะครับจะเป็นบุษราคัมบางกระจะเจียระไนรูปหัวใจนะครับ น้ำหนัก สอง กะรัตพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนครับ ประดับด้วยเพชรนะครับ ทั้งหมดเนี่ย หกสิบหก ตังนะครับ แบ่งเป็นเพชรสีฟ้านะครับ สามสิบเก้า เม็ดรวม สามสิบห้า ตังนะครับ แล้วก็เพชรสีขาว ยี่สิบ เม็ด รวม สามสิบเอ็ด ตัง หน้ากว้างแหวนนะครับ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายส่งต่อนะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถูกมากๆเลย กดจองมาก่อนเลยครับพี่ๆ ชิ้นงานมีดีไซน์นะครับ ตัวบุษราคัมนะครับ เจียระไนหัวใจเนี่ยจะเป็นสีเหลืองแกมส้มนะครับ สีเหลืองเนี่ยออกส้มเนี่ยให้ เหมือนประมาณแยมแยมส้มอะครับ แยมส้มเลยสีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะขลับกับตัวเพชรเพชรขาวเล่นไฟนะครับ ส่วนเพชรสีฟ้าก็เล่นไฟดีครับ ชิ้นงานเรียบหรูนะครับ ใส่ติดนิ้วได้เลย สวยเท่ไม่เหมือนใครแน่นอน ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาแหวนบุษราคัมนะครับ ประดับเพชรที่มีดีไซน์นะครับ แล้วก็วงไม่ต้องใหญ่มาก เน้นใส่ติดนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ไปเที่ยวใส่ออกงานก็ได้เนี่ย ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ต้องบอกเลยว่าวงนี้น่าซื้อจริงๆ ส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนไปเลยนะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้บุตรนะครับ ถึง สอง กะรัต แล้วก็ชิ้นงานนะครับ มีดีไซน์แบบนี้กดจองมาเลยครับ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดแปดศูนย์ กรัมนะครับ เม็ดยอดนะครับจะเป็นทับทิมพม่าเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับด้วยเพชรทั้งหมด สิบแปด เม็ดนะครับ รวม ห้าสิบ ตังค์ หน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายส่งต่อนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท กดจองมาได้เลยนะครับพี่ๆที่ชอบงานทับทิมนะครับ ไม่ควรพลาดเลย เม็ดนี้นะครับจะเป็นทับทิมพม่าหลังเบี้ย เม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นสีแดงเข้มนะครับ แบบนี้เลย อยากพี่ๆดูที่ด้านข้างที่ที่ต้นให้เห็นเนี่ยครับ อันนี้คือตำหนิในเนื้อพลอยแบบนี้นะครับ นะฮะ เมื่อส่องกับกล้องจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูที่เพชรกัน เห็นไหมครับว่าเพชรเห็นเป็นเม็ด เพชรขาววิ่งไฟดีนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยสะอาดใช้ได้เลย เราไปดูที่ก้นแหวนกันครับ ก้นแหวนก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ก้านแหวนหนาไม่บาง เห็นไหมครับ ก้านแหวนหนาไม่บาง ดูที่เพชรอีกที ประกายดีนะครับสำหรับเพชรขาววิ่งไฟแล้วก็เพชรเป็นเม็ดๆ ชิ้นงานสวยแล้วก็มีดีไซน์เรียบหรูครับ แหวนแบบนี้นะครับใส่ติดนิ้วได้เลย เนี่ยครับ ดูด้านข้าง ดูที่พลอย สวยงามครับ แหวนทับทิมวงนี้นะครับ ได้ทับทิมสีแดงสวยจัดเลย สีแดงเข้ม ถ้าพี่ๆชอบทับทิมสีแดงๆแบบนี้นะครับ กดจองมาได้เลยทับทิมพม่าสีแดงสดแบบนี้หายากครับ ซี เอฟ มาเลยนะครับ แหวนพลอยแถวประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสองหนึ่ง กรัมครับ เม็ดยอดนะครับ ประดับด้วยไพลินไทยเผาเก่า ทับทิมพม่าเผาเก่า แล้วก็มรกตแซมเบีย ประดับเพชรข้าง ยี่สิบหก เม็ด รวม ยี่สิบ ตังค์ หน้ากว้างแหวนนะครับ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขายสุดคุ้มเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นแหวนงานจิวเวลรี่ที่เรียบหรูใส่ติดนิ้วได้นะครับ พลอย สาม เม็ดเนี่ยเรียงไล่เฉดสีกันได้อย่างสวยงาม ประกายดีแบบนี้นะครับ ส่วนเพชรที่ประดับด้านข้างเนี่ยก็เปล่งประกายดีครับ เพชรขาวแล้วครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยสะอาดใช้ได้ครับ เล่นไฟดีครับ ชิ้นงานอยู่บนเรือนทองนะครับ แบบเรียบๆ ไว้ใส่ติดนิ้ว ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับ ก้านแหวนหนาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ถ้าพี่ๆนะครับชอบงานแบบเรียบๆหรูๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เรียบจนเกินไปนะครับ คือมีดีไซน์แล้วก็มีเพชรนิดหน่อย เน้นที่พลอยสวยๆนะครับ วงนี้ตอบโจทย์เลย ที่สำคัญคือราคาถูกมากๆด้วย พี่ๆดูที่พลอยสิครับ ทับทิมสีชมพูหวานนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นไพลินไทยกับมรกตแซมเบีย ตัดสีกันน่ามองสุดๆไปเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนไปเลยนะครับ งานดีจริงๆครับ กด ซี เอฟ มาเลย แหวนมุกเซาซีประดับเพชรเรือนฉลุลายนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสามจุดหกหก กรัมครับ เม็ดยอดนะครับจะเป็นมุกเซาซีนะครับ สีขาวเม็ดใหญ่ สิบสี่จุดห้าห้า มิล เพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กะรัตนะครับ แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ ยี่สิบสี่ เม็ดรวม เจ็ดสิบ ตังค์ แล้วก็เพชรประดับอีก สี่สิบสี่ เม็ดรวม สี่สิบสี่ ตังค์ หน้ากว้างของแหวนนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายนะครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท สินค้าเครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ เห็นความใหญ่นะครับ แล้วก็ความขาวใสนะครับ ของมุกเซาซีเม็ดยอดไหมครับ เห็นไหมครับ มันวาวนะครับ แล้วได้มุกเม็ดใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็อยู่บนตัวเรือนที่แน่นหนาแข็งแรง ดูที่ก้นแหวนนะครับ งานเรียบร้อยมากๆ ดูที่ก้านแหวนครับ ก้านแหวนหนานะครับ ตัวเรือนด้านข้างเนี่ยฉลุลายแล้วก็ประดับด้วยเพชรขาววิ่งไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ครับสำหรับเพชรนะครับ ส่วนเพชรเม็ดยอดก็ขาววิ่งไฟเช่นเดียวกันช่วยขลับนะครับ ตัวมุกเนี่ยให้เด่นแล้วก็สะดุดตามากยิ่งขึ้น มุกเม็ดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเม็ดใหญ่จริงๆแล้วก็มันวาวนะครับ แล้วก็ตำหนิที่ผิวมุกเนี่ยน้อยมากๆเลยโดยรวมนะครับบอกเลยว่าสวยแล้วก็คุ้มมากๆสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับชื่นชอบแหวนมุกและกำลังมองหาซื้อแหวนมุกสักวงหนึ่งเนี่ยไว้ใส่ติดนิ้วหรือว่าใส่ออกงานนะครับ เห็นชัดแน่นอนสำหรับวงนี้แล้วก็น่าซื้อมากๆ แค่เพชรกับทองเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้มุกเซาซีเหมือนแถมกันไปเลย ได้มุกเม็ดใหญ่แบบนี้พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน งานดีมีคุณภาพมากๆเลยครับเห็นประกายความงดงามไหมครับ กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับพี่ๆ ย้ำอีกทีนะครับพี่ๆ ถ้าชอบสินค้าชิ้นไหนนะครับ ถูกใจอะไรก็แคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลย เพิ่มเพื่อนกันหรือยังครับ ถ้ายังนะครับ ง่ายดายมากๆเลย สแกน คิว อาร์ Code ซ้ายมือนี้เลยครับ หรือจะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ ไอ ดี ไลน์ของทางร้านนะครับ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ รวมทั้งการโทรเข้ามาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้า สอง สอง หก ห้า ติดต่อสั่งซื้อกับต้นและนิกได้เลยครับ ทุกชิ้นเป็นงานเก่างานโบราณนะครับ งานมือสองแท้ๆ มีอย่างละชิ้นนะครับ มีใบรับประกันให้จากทางร้าน สินค้าทุกชิ้นนะครับ จะอัปเดตแบบนี้ทุกวันในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่อยู่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ในวันพรุ่งนี้อัปเดตเวลาเดิมแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย